อ่ะก็มาครับทุกคนครับ ก็กลับมาเจอกับช่องผู้พันก๊อบ Official อีกแล้วนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้มาอยู่ช่วงเวลา Lucky Time รอบบ่าย2นะครับเดี๋ยวให้ดูในกลุ่มกันหน่อย นะจ๊ะในกลุ่มก็จะประมาณนี้ที่ผมแจ้งเกมไปแล้วนะครับ มีเกมกานาชานะเหตุผลที่มาเลือกเล่นเกมกานาชาเพราะอะไรรู้ไหมนี่ คุณป้าผานะครับบอกว่าให้เล่นกานาชาให้ดูหน่อยนะก็โอเคได้ครับ โอ้โหดูดิยังไม่ทันได้เริ่มอะไรเลย มีคนก็ไปแตกแล้วทุกคนครับเป็นเกมสาวถ้ำเนาะ แล้วก็ รีวิวในกลุ่มก็จะประมาณนี้เพื่อนๆครับในกลุ่ม Lucky Time นะครับก็จะมีการบอกเทคนิควิธีการในการปั่นแล้วก็มีสมาชิกนะครับคอยจะมาบอกนะว่า เกมไหนสมควรที่จะเล่นเกมไหนสมควรที่จะหยุดจะพักนะครับ มีแต่สิ่งดีๆในกลุ่มเพื่อนๆครับใครอยากจะเข้ากลุ่มก็อย่าลืมไปดูในคอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระทางการเงินเล่นตามแต่อย่างใดนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไป เกยาทุน200เดี๋ยวขอเริ่ม bet กันที่ bet 2 บาทแล้วกัน กดเทอร์โบไปเลยนะครับ bet นี้มันเข้าดีว่ะเพื่อนทำไมอ่ะ bet ต่ำโอ้โห ไหลรัวๆเลย ไหลรัวๆเลย โอ้โหแตกนอกมา153ไปต่อไปต่อ มีไหม มา auto ดีกว่า สัก10หมุนก่อนครับ คำนวณมาดีแบบนี้ bet 2 bet ต่ำๆนะครับโอ้โหยี่กูกำลังจะพูดพอดี ว่า bet ต่ำๆอ่ะมันจะมีแบบเข้าฟรีสปินการคำนวณแบบเต็มแผงอะไรเนี่ยมันจะมีบ่อยนะครับ พูดไม่ทันขาดคำเข้าแล้ว เฮ้ยกด scatter หนึ่งตัวเพื่อนหมุนเพิ่ม เยโดไม่ตก ได้เป็น73 บาทครับ ดีอยู่ครับ โอ้เฮียเป็นวัวหมดเลย ปั๊บเข้าไป ปั๊บเข้าไป ขอเด็ดๆแบบนี้ดิเพื่อนแบบนี้สวยครับ มาอาบังอาเดะหน่อยขอเยอะๆปั๊บ196 บาทครับ อีก4หมุนยังไง เฮ้ยตกสวยๆหน่อยเอ้ยได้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 โอ้ไม่ได้ครับ ผมลืมไปว่าตัววายมันหายไปนะ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฉันพลัำบอกว่าเบ็ดตำมันเข้าง่ายๆปั๊บ โอ้โห เสียงแหบใช่ไหม ใช่กูบอกเลยเมื่อคืนกูปาร์ตี้ <laughs> นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลสงกรานต์นะครับขอให้ทุกคนชุ่มฉ่ำนะครับการโดนสาดน้ำ ทิพย์ ต้องวนวักด้วยว่าทิพย์ เพราะเขาไม่เล่น <laughs> เฮียกูเล่นสงกรานต์มา3 ปีแล้วมึงคิดดู เข้ามาฟรีสปินโอ้โห เอาเบ็ดเลย30หมุนครับ มาขออีก2ตัว โอ้โหไม่ได้ว่ะ โอ้ยอะไรครับเนี่ย มึงต้องเข้าดิเพื่อนเอามา10เดะ โอ้ยได้เจครับติดไว้มา มาอเดะ มา132 บาทครับ มา เฮ้ยแตกไวอีกแล้วโอ้ไวแต่มันไม่มีคำนวณตรงก็ไม่มีความหมายนะครับ ไอ้วัว ไอ้เจ ไอ้คิวต่อเนื่องไอ้คิวมันเป็นหนักไม่ใช่ถึงคนละเพลงกันเนาะ <laughs> ไอ้นุ่มไอ้แดงเขียวนะครับ3หมุน2หมุน โอ้โห โอ้โหโอ้โหแตกในไปก่อนนู่นครับ ได้เพิ่มอีก8หมุน ขอเอหน่อยจะได้แตกวาย โอ้โห ไอ้ยะ คิว คิวโอ้ยมา หลุนกันแต่มึงดอกนี้เต็มแผงปั๊บ318 บาททุกคนครับโอ้โห ยับยับ ยับยับตึงตึงยับยับตึงตึง โอ้มา โอ้เข้าฟรีแต่งในไปอีกทุกคนครับโอ้โหได้ไป8หมุน เฮ้ยดวงดีเกินดวงดีเกินเคยเจอแบบนี้บ้างมั้ยครับนี่ผมเป็นครั้งแรกเลยเอาเกือบอีกแล้ว นี่ผมเป็นครั้งแรกเลยนะที่เข้าฟรีในฟรีนะครับประมาณ2 ครั้งอะ ไม่เคยเจอเลยกับเกมกานิชานะครับ วาย2ตัวไม่มีคำนวณต่อ สวย สวยวาย2แถว มา ได้ลุ้นแล้วมึงทีนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับ หลังจากนี้หมุนมายังไงก็กำไรหมดนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากแล้ว เนาะ โอ้โหกานิชาครับ ลาคี ลาคีไนโก ไม่ใช่สิ ลาคีไทม์ <laughs> ลาคีในกล่องเกมแมวนะครับ อ๋อ เฮ้ย ไอ้เวนอะไรครับนี่มันแตกในไป3รอบแล้วนะครับ ยังไม่หมดฟรีสปินนะคิดดู โอ้โหเข้าฟรีสปินนั้นเหี้ยอะไรตั้ง3รอบนะครับ แล้วซื้อก็ไม่ซื้อเองด้วยนะ แค่ปั่นเข้าเอานะครับ แล้วเสือกมา โอ้ฟรีสปินด้านในโคตรเยอะอะ แต่บอกตรงๆนะครับบอกตรงๆเลยนะ มันเข้า bet 5ใช่ไหม แล้ว เข้าฟรีสปินอะตั้ง3รอบไหม ผมจำไม่ได้นะ 3-4 รอบเนี่ย คุณคิดดูมันจ่ายมาแค่นี้มันเยอะหรือเปล่า สำหรับผมยังมองว่ามันไม่เยอะนะครับมันเป็นเกมที่ ต้องมีอะไรที่สุดยอดพิเศษกว่านี้ไหมครับ ถ้าเกิดว่า มันมาสวยๆแต่นี่มันมาไม่สวยครับ โอ้โหเรียบร้อยจบ อ่ะก็ พอดีกว่านะครับสวยๆฟรีสปิน scatter มารวดๆ3รอบติด โอ้โหแทบไม่ต้องซื้อไม่มีการซื้อ <laughs> โอ้โหเรียบร้อยครับ ได้มา 1,580 ก็ เอาให้หมดเอาหมดโอเคหมดเลยครับก็จบที่ 2,214 บาทนะครับกับทุน200นะได้กำไรมา 2,000 ถือว่าโอเคแล้วนะครับขอบคุณ Lucky Time รอบนี้เช่นกันนะจ๊ะแล้วก็ใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม Lucky Time นะครับอย่าลืมไปดูได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันกับเกมต่อไปนะครับใน EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ไปเลยทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ